สวัสดีสมาชิกใน FC แฟนหวยลาวทุกท่าน คลิปนี้ แอดก็จะมาลงแนวทางหวยลาว งวดประจำวันที่ 26 กันยายนพี่น้อง ก็ลงไว้เป็นแนวทาง ลงไว้เป็นทางเลือก สำหรับสมาชิก FC ผู้ที่ติดตาม ถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเราก็จะได้เห็น ท่านท่วงที่ เห็นข้อมูลข่าวสารตัวเลข สิบ่ได้ผิดพลาดพี่น้อง ถ้า ชอบเราก็ยังตามถ้าบ่ชอบเราก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง เลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องเข้าบ้างหลุดบ้าง เป็นธรรมดา แต่สมาชิก FC ก็ สามารถพิจารณาได้ว่าสิตามหรือบ่ตาม ถ้าถูกใจโดนใจ ก็จังตามพี่น้อง เราสามารถเลือกได้ แอดก็ลงไว้ให้เป็นแนวทางลงไว้เป็นทางเลือก สำหรับผลหวยลาว งวดล่าสุดวันที่ 23 กันยายน ผลก็ออก 2262 พี่น้อง เกือบตองอีกแล้ว แต่ก็มาเบิ่นเกือบตองพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ เราจะมาเบิ่ง แนวทาง ของวันที่ 26 กันยายนพี่น้อง แนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่ 26 กันยายน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องถ้าชอบก็จังตาม เฮาก็มาเบิ่งกันเลยแนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่ 26 กันยายน ชุด2ตัวบนล่าง ก็จะมี 90 91 92 98 เบิ้ลก็99พี่น้อง ติดเบิ้ลติดตองพี่น้องติดเบิ้ลติดตองไว้ เบิ้ลตองพี่น้อง สำหรับหวยลาว ส่วนชุดนิ่นไผมักนิ่นไผมักวัดดวง มักตัวนิ่น แอดก็จะเน้นไปที่ อันนี้คือชุดนินพี่น้อง นี่คือชุดนิน ส่วน ชุด3ตัว ชุด3ตัว แอดก็จับไว้ให้เป็นแนวทาง ถ้าสมาชิก FC ชอบก็ตามได้พี่น้อง ชุด3ตัว ประมาณนี้พี่น้อง สำหรับแนวทางหวยลาว งวดประจำวันที่ 26 กันยายน ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็โชคๆมันๆทุกคนครับ